อย่าเครียดนะครับ ถ้าเครียดเป็นเรื่องครับ ถ้าเครียดเป็นเรื่องเลย เอาตามตามแผนที่เราวางไว้เลย ตอนแรกทดลองเลี้ยงอยู่ประมาณ สองสาม ตัว ทดลองทดสอบเลี้ยงดู ตอนนี้มีอยู่รวมๆแล้วประมาณ สี่ร้อย กว่าตัวครับ ทั้งเล็กทั้งใหญ่ สัตว์ทุกชนิดถูกหมดนะครับ ตอนนี้อ่าไม่ไม่มีกรณียกเว้น วัวควายถูกหมดนะครับ ช่วงนี้รอราคาก่อนนะครับ แต่ตัวผู้มันโตเร็ว สามถึงสี่ เดือนเราก็สามารถจับขายได้แล้ว เราขายตัวผู้ประมาณ สามสิบถึงยี่สิบ ตัวเราก็อยู่ได้ครับ
ครับ
ไอตัวนั้นแหละคือเอามาเลี้ยงในฝูงในฟาร์ม บางคนเนี่ยเห็นเขาขายกันลืมลืมลืมก็อดใจไม่ได้ ก็ขายทิ้งทิ้งอ่ะซื้อมาตัวหนึ่งเจ็ดแปดพันมาขายตัวละพันกว่าบาทเจ็ดร้อยกว่าบาทเนี่ยนะ คือความท้อแท้เราปล่อยให้สัตว์ผอม พอสัตว์ผอมตอนนี้ก็ไม่มีราคา
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ชุมชนคนเลี้ยงแกะนะครับ อย่าเพิ่งกดไลค์ผมอย่าเพิ่งกด subscribe ผมจนกว่าจะฟังเนื้อหานี้จบ แล้วค่อยไปดูว่าถ้าเนื้อหานี้มีประโยชน์ค่อยกดก็ยังทันนะครับ คุณผู้ชมคิดว่าแกะในระดับ สี่ร้อย ตัว สี่ร้อย กว่าตัวนะครับ ใช้แรงงานกี่คน ที่อื่นอาจจะมี หนึ่งครอบครัวสองครอบครัวแต่ว่าที่นี่เจ้าของฟาร์มเลี้ยงคนเดียวครับ หลายคนที่เจอปัญหาในช่วงวิกฤตตกต่ำราคาตกต่ำอาหารต้นทุนสูงขึ้น เราจะรับมือกันยังไงครับในช่วงนี้เราจะเลิกไปเลยไหมหรือว่าเราจะปรับตัวยังไงผมว่าฟังคลิปนี้จบแล้วเราจะน่าจะมีมุมมองมีคำตอบจากประสบการณ์เกือบสิบปีนะครับเดี๋ยวรายละเอียดเป็นยังไงเราไปติดตามกันในคลิปครับ ครับ
ชื่อเล่นชื่ออึ่งเนาะ ชื่อนะอึ่งนะอึ่ง ส่วนมากคนจะเรียกนะอึ่งเนาะ
ครับ
ฟาร์มอยู่เลยสวนนกชัยนาทมานิอ่านิดนึง แล้วก็ลงตรงครัวแหลมว่าเข้ามาประมาณ สาม กิโลก็ถึงฟาร์มฟาร์มนะอึ่งแล้วครับ
ครับผม
นะครับ ปัจจุบันเลี้ยงแกะอยู่นะครับ เมื่อก่อนเลี้ยงแพะอยู่ อ่าครับ
ครับ น้าอึ่งช่วยเล่าให้ฟังหน่อยครับว่าน้าอึ่งเริ่มเลี้ยงแกะได้ยังไงครับ
ก็ตอนแรกทดลองเลี้ยงอยู่ประมาณ สองสาม ตัว ทดลองทดสอบเลี้ยงดูว่าอ่าระหว่างเลี้ยงแกะกับเลี้ยงแพะอันไหนแตกต่างกว่ากัน พอมาเจอโรคของของแพะก็เลยมาตรวจสอบเรื่องแกะดูว่าแกะน่ะมันต้านทานต่อโรค อีกอย่างหนึ่งโตไวโตเร็ว เราก็เลยหันมาเลี้ยงแกะเริ่มต้นเลี้ยงประมาณ สามถึงสี่ ตัวก่อน พอมีโอกาสมันโตไวกว่าแพะ เราก็เลยหันมาเลี้ยงเป็นแกะเป็นมืออาชีพเลยครับ
อื ม
อืม
กี่ปีแล้วครับตั้งแต่เริ่มเลี้ยง
อ่าตั้งแต่เริ่มเลี้ยงแกะมาโดยประมาณเนาะประมาณแปดถึงเจ็ดปีนะครับ ประมาณเนาะประมาณไปก่อนครับ
ครับ
อืมก็ผลสำเร็จก็โอเคนะครับ ทุกๆด้านก็โอเคอยู่เรื่องโรคเรื่องอะไรเราก็ป้องกันได้ดีนะครับ ไม่ค่อนข้างไม่ค่อยมีปัญหาครับ
ครับผมปัจจุบันนี้มีกี่ตัวครับ
ปัจจุบันตอนนี้มีอยู่รวมๆแล้วประมาณ สี่ร้อย กว่าตัวครับ ทั้งเล็กทั้งใหญ่แต่จริงๆโดยตรงแม่ก็อยู่ประมาณ สองร้อย แม่อ่าไม่นับลูกกับเด็กก็อยู่ประมาณ สองร้อย แม่ครับ
ครับ
พ่อพันธุ์ใช้อยู่ประมาณสามถึง สามถึงสี่ตัว
ครับ
ครับ ประมาณนั้นในฟาร์ม
อืมเป็นสายพันธุ์อะไรครับที่เราเราใช้
อืม เป็นพันธุ์ White Dorper ผสมซันต้าครับนะครับ
ครับ
อ่าพวกเราเอ่อเราจะใช้พวกไอ้ประเภทที่ว่าโตไวเนื้อดีอะไรประมาณนั้นนะครับ ประเภทนั้นสี่สี่ถึงห้าเดือนจับอะครับ ประมาณนั้นครับ
ครับ
ครับ
สี่ถึงห้าเดือนก็ได้สัก
ก็ก็เราก็จะจำหน่ายลูกตัวผู้แล้วครับณชั่วโมงนี้
อืม
อ่าตัวเมียเราก็ขายเป็นประเภทแม่พันธุ์สายพันธุ์นะครับ
ครับ
อ่า
ที่ผ่านมารายได้เป็นยังไงบ้างครับ
อ่ารายได้ค่อนข้างดีเรื่องแกะนะครับเอ่อรายได้ค่อนข้างดี ก็อีกอย่างหนึ่งของเราเน้นคุณภาพไม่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 เน้นของของเสียนะครับ ที่เราขายเราขายอยู่ตกตัวอยู่ขั้นต่ำก็อยู่ประมาณห้าถึงหกพัน
ครับ
ประมาณนั้น เพราะว่าของเราเราเน้นคุณภาพให้กับลูกค้า ส่วนมากลูกค้าจะอ่าเกษียณของทหารอ่าทหารบกอะครับทหารบกทหารเรืออย่างเงี้ยครับ
ครับ
ก็จะมาติดต่อซื้อทียี่สิบสามสิบตัวครับ
อืม
ประมาณนั้น แต่ในช่วงนี้ก็ค่อนข้างนิดหน่อย
ครับ
นะครับ ในชั่วโมงนี้เนาะแพะแกะก็ราคาลงนะครับ ประมาณนั้น เราก็ต้องมีความอดทนในการเลี้ยงต่อไป เพราะว่าเป็นอาชีพของเราอะครับ
ครับ อืม
อืม
แล้วในช่วงที่ราคามันลงยังไงครับน้าอุ่นรับมือยังไง
อ่า ก็เราก็ต้องหาประสบการณ์ที่เราเคยมีเกี่ยวกับหญ้าเกี่ยวกับอะไรเงี้ย เราก็ต้องป้องกันตัวเราให้ดี อย่าใช้เงินฟุ่มเฟือยนะครับ ถ้าเกิดใช้เงินฟุ่มเฟือยเราเราสามารถเราไม่สามารถที่บริหารฟาร์มเราได้เลย
ครับ
นะครับอ่าจะเป็นวิกฤตตกๆเลยล่ะครับ ประมาณนั้น
อืม
นะครับ ถ้าเกิดคุณจัดสรรปันส่วนในฟาร์มของคุณได้ โดยที่ว่าอ่าไม่ต้องลงทุนอะไรมากมาย คือคุณไปหาตัดหญ้าตัดอะไรต่ออะไรของคุณเอามาเลี้ยงสัตว์ที่ฟาร์มเราให้ได้ให้อิ่มนะครับ ประหยัดต้นทุนนะครับ ช่วงนี้รอราคาก่อนนะครับ แต่ตัวผู้มันโตเร็ว สามถึงสี่ เดือนเราก็สามารถจับขายได้แล้วครับอืมโดยโดยประมาณเราขายตัวผู้ประมาณ สามสิบถึงยี่สิบ ตัวเราก็อยู่ได้ครับ
ครับ
ไอตัวนั้นแหละคือเอามาเลี้ยงในฝูงในฟาร์มนะครับอ่าณตอนนี้นะครับณปัจจุบันนี้เลยครับ อืม
ตอนนี้รายจ่ายหลักๆที่เราฟาร์มเราต้องจ่ายอยู่มีพวกเป็นพวกอะไรครับ
ก็มีพวกเปลือกเปลือกถั่วเหลืองแล้วก็หญ้าหมักเนเปียอันนี้ใช้อยู่เป็นหลักเลยหลักในฟาร์มนะครับหลักฟาร์มแล้วก็หญ้าแห้ง ตอนนี้คือที่เลี้ยงไม่มีเราก็ต้องใช้หญ้าแห้งเสริม โดยประมาณถ้าเกิดทุ่งกว้างเราไม่ต้องลงทุนอะไรเลยแค่ลงแรงอย่างเดียวถ้าทุ่งกว้างเราก็อยู่ได้นะครับ
ครับ
อืม
ตั้งแต่เช้าถึงเย็นเนี่ยน้าอึ่งมีการจัดการกับฝูงแกะ สี่ร้อย ตัวยังไงบ้างครับ
ตั้งแต่เช้าถึงเย็นตอนเช้าเนี่ยเราเราก็จะปล่อยให้เดินเล่นก่อนประมาณสักสองชั่วโมง
ครับ
แล้วก็ตอนตอนเที่ยงเที่ยงเนี่ยที่เห็นเนี่ยครับประมาณเที่ยงเนี่ยหรือบ่ายโมงเราจะเอาเข้ามากินอาหารกินหญ้าหญ้าตัดหรือหญ้าสดแล้วก็ถ้าไม่มีหญ้าสดเราก็จะใช้
ครับ
พวกหญ้าแพงโกล่าแห้งหญ้าแห้งก็ใช้อยู่ประมาณประมาณหกก้อนต่อวัน
ครับ
ถ้าไม่พอเราก็ต้องเสริมให้เขาอะครับเพราะเราเลี้ยงแล้วครับ
แล้วในช่วงบ่ายต้องปล่อยไปอีกไหม
อืม ช่วงบ่ายเราไม่ปล่อยแล้วครับอ่าช่วงบ่ายเราไม่ปล่อยแล้วตอนนี้เราหยุดเราหยุดแล้วครับ เราเราให้กินอิ่มแล้วตอนนี้เขาอิ่มแล้วเออเราประคองได้ได้ว่า อ่าเราดูเขารู้แล้วว่าเขาอิ่มแล้วไม่โวยวายไม่อะไรนะครับตามตามนั้นเลย
ครับ
อ่าเพราะว่าถ้าเกิดมีที่เลี้ยงสมมุติว่าทุ่งทุ่งเขาไม่ได้ทำนาอย่างเงี้ยอ่าช่วงบ่ายเราก็จะปล่อยอีกประมาณบ่ายสามโมงเข้าประมาณห้าโมงเย็นนะครับอันนี้นะครับ
ครับ
อืมจะประหยัดต้นทุนได้ดี
อ๋อ
ครับ
ในช่วงนี้ไม่มีที่เลี้ยงก็เลยไม่ได้ปล่อย
ใช่ครับอันนี้คือกินต้นทุน
ครับ
นะครับถ้า เกษตรกรที่เห็นเห็นที่ว่ามีที่เลี้ยงมีที่ไปก็ไม่ต้องใช้ต้นทุนเลยการเลี้ยงแกะนะครับถ้าเกิดเกษตรกรท่านใดที่ว่า ไม่มีที่เลี้ยงอย่างผมนะครับก็ต้องบริหารให้ดี อ่าอย่าเครียดนะครับถ้าเครียดเป็นเรื่องครับ ถ้าเครียดเป็นเรื่องเลยเอาตามตามแผนที่เราวางไว้เลย
ครับ
นะอย่างเราขายตัวผู้สมมตินะเราขายตัวผู้ได้โลร้อยสิบร้อยสิบร้อยห้าบาทเนี้ยเราเราก็สามารถเอาเงินของตัวผู้มาประคองในฟาร์มได้ครับประมาณนั้นเพราะแกะจะโตเร็วมากนะครับ
ครับ
อืมบางท่านเกษตรกร ก็กลัวนะกลัวการการใช้เงินการใช้ต้นทุนนะครับ อืมแต่ถ้าเกิดเราใจถึงแล้วไม่คิดตรงที่ว่าต้นทุนน่ะอันนั้นน่ะเราก็อยู่อยู่ได้อยู่รอด
อืม
นะครับบางท่านที่ว่าแบบ ตอนนี้ท้อแท้ในการว่าเลี้ยงสัตว์สัตว์ทุกชนิดถูกหมดนะครับตอนนี้ อ่าไม่ไม่มีกรณียกเว้นวัวควายถูกหมดนะครับควายก็มีอยู่หกตัว แต่ต้องไปให้น้องๆเลี้ยงให้นะครับ อ่าแล้วก็ อ่าพวก สัตว์ที่เขาตกต่ำมาตอนนี้เรารออย่างเดียว รอรอรอราคาขึ้นหรือรอเศรษฐกิจมันดีขึ้นนะครับตอนนี้เราต้องช่วยประคองตัวเราเองไปก่อนนะหนทางที่มีตรงไหนที่ประหยัดต้นทุนได้ ผมสนับสนุนในการเลี้ยงแกะได้เลยนะครับเพราะว่าแกะโตเร็วโตไวนะครับ อืม ก็อยู่ได้เพราะว่าพ่อค้าก็หาวิ่งซื้อตามปกติพ่อค้าจะแจ้งราคาอยู่เรื่อยว่าวันนี้ราคาเท่านี้เท่านี้นะ อ่าพ่อค้ามีรายเล็กรายใหญ่รายย่อยมีครบวงจรนะครับ
ครับ
อ่าแต่เราอยู่ที่เราว่าเราจะขายให้ใครสมมุติว่าพ่อค้าคนนี้มาให้ให้เก้าสิบเจ็ดสิบ อ่าเราก็เลือกเอาระหว่างเก้าสิบเจ็ดสิบแค่นั้นเองเราไม่ต้องแบบรักพี่เสียดายน้องเราคุยกันตรงๆกับพ่อค้าเลยเศรษฐกิจตอนนี้ก็ประคองกันไปก่อนประคองกันช่วยๆกันไปก่อน
ครับ
ครับ
วิธีรับมือของอึ่งในช่วงวิกฤตตกต่ำก็คือเราก็ขายตัวผู้ช่างขุนออกไป
ช่างช่างขุนไปครับช่างขุนไป
เพื่อที่ว่าจะเอาเงินมาหล่อเลี้ยงฟาร์มเรา
ใช่ครับใช่ครับก็ก็อยู่ได้เนาะอยู่ได้ก็เราเราก็ประเมินขั้นต่ำเราก็ขายไปได้คราวหนึ่งเพราะว่าแกะตัวเมียผมมันเยอะลูกตัวผู้มันก็ตกจับทีนึงก็ประมาณเอาขั้นต่ำเลยยี่สิบถึงถึงถึงหกสิบตัวได้นะครับเพราะว่าตัวเมียผมมันเยอะลูกลูกตัวผู้ผมก็เยอะ
อืม ครับ อืม
นะครับแต่นี้ไอเราจะรอเป็นชุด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 อ่ะมันก็รอได้แต่เราก็ต้องตกลงกับพ่อค้าอย่างเช่นว่าเออเราค้ากันไปนะเล็กใหญ่ราคาเท่าไหร่ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง
ครับ
อันนี้เราตกลงกับพ่อค้านะครับ
อืม
อืมบางคนนี่บอกเฮ้ยมันขายได้ยังไงทุกเดือนทุกเดือนเป็นไปไม่ได้จริงๆขายได้ทุกเดือนครับแกะแต่คุณต้องขายได้แค่ประมาณ
ครับ
สามถึงสี่ ตัว นะครับเนี่ยชุดที่เห็นอยู่ข้างหลังมีตัวผู้อยู่ประมาณ อ่า สามถึงสี่สิบ ตัวนะครับที่รอจับเนี่ยจะรอจับแล้ว เราก็เฉยๆก่อนนิ่งๆก่อนแต่พ่อค้าเขาก็จะ พ่อค้าเนี่ยโอเคอยู่อย่างหนึ่งคือเขาจะแจ้งราคามานะณตอนนี้ราคาเท่านี้เท่านี้เออขึ้นก็ขึ้นลงก็ลงตามตามกระแสเขาอะครับนะครับ
ขึ้นเขาก็ขึ้นให้
ใช่ครับตามนั้นเลยนะครับ บางทีนะฝากถึงเกษตรกรทุกคน เอากำลังใจสู้ๆกันเนาะอย่าเพิ่งเหนื่อยอย่าเพิ่งท้อแท้บางคนเนี่ยเห็นเขาขายกันลืมลืมลืมก็อดใจไม่ได้ก็ขายทิ้งทิ้งอ่ะซื้อมาตัวหนึ่งเจ็ดแปดพันมาขายตัวละพันกว่าบาทเจ็ดร้อยกว่าบาทเนี่ยนะคือความท้อแท้เราปล่อยให้สัตว์ผอมพอสัตว์ผอมตอนนี้ก็ไม่มีราคา
ครับ
นะครับบางคนปล่อยทิ้งเลย อ่าเพราะว่าความท้อแท้เพราะว่าไม่มีราคา นะครับวัวควายตอนนี้ตกหมดราคาไม่ดี นะครับเกิดเศรษฐกิจแบบนี้เราต้องทนแล้วเราต้องสู้ๆนะครับทุกคน ตามประสบการณ์เลยครับ
ครับ
อ่า
แล้วอนาคตของน้าอึ่งเกี่ยวกับฟาร์มแกะ สี่ร้อย กว่าตัวนี้จะพัฒนาไปทางไหนครับ
ก็พัฒนาตามตามสายเนื้อครับ
ครับ
ครับก็คือเราเข้าใจกับพ่อค้าตรงกันเราเราเราส่งออกให้กับพ่อค้านะครับ อ่าเว้นแต่ตัวเมียเราก็ขายให้พวกที่อ่าพวกที่ทหารที่เกิดอ่าอ่าปลดเกษียณมาหรืออะไรเนี้ยอยากเลี้ยงสัตว์ เราก็ขายให้ให้พวกท่านท่านทั้งหลาย
ครับ
อ่าจะมาขอคำแนะนำจากเราว่าเป็นยังไงอะไรยังไงนะครับอ่าเราก็จะบอกเขาว่าเลี้ยงแกะโอเค แต่ตอนเนี้ยอ่าเศรษฐกิจมันจะแย่นิดนึงเกี่ยวกับสัตว์เนาะ
ครับ
อืมก็คนไหนก็ดูอนาคตข้างหน้ายาวๆ อาจจะดีกว่านี้ หรืออาจจะเหมือนเดิม เหมือนเดิมคำว่าเหมือนเดิมก็ร้อยยี่สิบร้อยสิบห้าอะไรอย่างเงี้ยเราก็อยู่ได้อยู่นะครับ อืม
ปัจจุบันนี้กิโลละหนึ่งร้อยสิบบาท
ร้อยสิบบาทร้อยห้าบาท อ่า ประมาณนั้นเมื่อเช้านี้แจ้งมาแล้วว่าร้อยสิบบาทร้อยห้าบาท
ครับ
ถ้าเกิดเขาจับได้หลาย ๆ ตัวพ่อค้าก็จะตกลงกับเราได้อีกทีนึงอ่าในรายการคือของเราจับประมาณสี่สิบตัวอย่างเงี้ยพ่อค้าก็จะเพิ่มให้เราอีกห้าบาทเป็นร้อยสิบห้าบาท เพราะว่าแกไม่ต้องไปวิ่งจับบ้านนู้นตัวอย่างบ้านนู้นสองตัว คือจับบ้านเราทีเดียวสี่สิบห้าสิบตัวเลยอะไรประมาณนั้น
ครับ อันนี้ก็เป็นข้อดีของการที่เราเลี้ยงในปริมาณเยอะ
ก็ อ่าเลี้ยงปริมาณเยอะแต่ก็ต้องดูกำลังเราด้วยเนาะเลี้ยงให้พอดี
ครับ
เลี้ยงเลี้ยงให้พอดี อย่าเลี้ยงเยอะมาก อันนี้คือเราพูดตรงๆเลยว่า อ่าที่เราเลี้ยงเราเราจำหน่ายตัวเมียด้วยไง ตัวเมียถ้าเกิดอ่ามันก็ถ้ายุคเนี้ยตอนเนี้ยมันยังขายไม่ได้ เพราะว่าอ่าตัวเมียถึงเยอะถึงสี่ร้อยตัว ปกติเราจะขายตัวเมียทิ้งยี่สิบสามสิบสี่สิบตัวประมาณนั้นนะครับ
ครับ
ถ้าตอนนี้คือเศรษฐกิจไม่ดีเกี่ยวกับสัตว์ ก็ตอนนี้ก็แกะมันทุกวันอ่ะมันเกิดทุกวันคลอดทุกวันนะครับ
ครับ
บางทีก็แฝดสองบางทีก็เดี่ยวอะครับ ประมาณนั้นครับ ที่ที่ฟาร์มนี้มักจะเป็นแฝดนะครับ แฝดเยอะ ก็ถือว่าผลสำเร็จในการเลี้ยงแกะอ่าดีกว่าแพะ เพราะว่าแพะน่ะโรคบางทีก็เกิดกับอาการท้องเสีย เรารักษาไม่หายเราเราเรารักษาไม่หาย เพราะว่าพอเราให้ยาไปประมาณวันสองวันเดี๋ยวมันก็กลับมาเป็นท้องเสียอีก
ครับ
อย่างแกะเนี่ยพื้นเมืองเมืองเลย โอเคเลยไม่เป็นไร ถ้าเกิดเราถ่ายพยาธิบ่อยๆ จะไม่มีปัญหานะครับ เลี้ยงได้เอาตัวรอดได้ครับไม่ขาดทุนนะครับอ่า
ครับ สุดท้ายแล้วครับ อยากให้น้าอึ่งช่วยแบบแนะนำสำหรับคนที่สนใจกำลังจะเริ่มเลี้ยงณปัจจุบันนี้
ก็ก็ผมต้องถามตั้งโจทย์ว่าคุณอยู่จังหวัดอะไรนะ คุณอยู่ที่ว่าจังหวัดอะไร คือถ้าจังหวัดชัยนาทอ่าจังหวัดเมืองกาญจังหวัดแถวแถวภาคกลางเนี่ยเอาเป็นภาคเลยภาคกลางภาคอีสาน ถ้าเกิดคุณอยู่ภาคอีสานคุณต้องดูพ่อค้าด้วย อย่างบ้านเราชัยนาทเนี่ยพ่อค้าเยอะนะครับอ่าเราต้องศึกษาในการตลาดก่อน คิดจะเลี้ยงต้องดูการตลาดก่อนว่าพ่อค้าของเราอ่ะอ่ามีไหมถ้าเกิดไม่มีไม่จำเป็นอย่าต้องเลี้ยงนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดคุณไปปลูกสวนยางอยู่คนเดียวแล้วคุณกรีดยางอะคุณจะไปขายใครอะครับ นะครับ อันนี้ก็อันนี้เลยสนับสนุนในการเลี้ยงสัตว์ก็คือแถวเขตเขตบ้านเราหรือเขตที่ว่ามีพ่อค้าชุกชุม อันนี้แนะนำได้เลยครับ เกี่ยวกับแกะ มีการสมบูรณ์ แล้วก็มีการแบบ คืออะไรอะเลี้ยงง่ายโตเร็วได้เงินเร็วนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งปัจจัยของเราคือหนึ่งอย่าท้ออย่าท้ออย่างเดียว ถ้าคนที่ว่ามีที่โล่งว่างเปล่า อันนั้นสนับสนุนเลยครับ อันนั้นได้เงินเต็มๆเลย นะครับ ไม่ต้องควักทุนอะไรเลย คุณอยู่ได้ ครับ
ครับ
อืม เนาะฝากไปถึงคนอยากเลี้ยงใหม่ก็ต้องดูด้วยว่าบ้านคุณมีพ่อค้าไหมแค่นั้นเอง
ครับ
ครับ ถ้าเกิดไม่มีพ่อค้าเนี่ยปัญหา นะครับ ถ้ามีพ่อค้าเนี่ยอย่างบ้านผมเนี่ยพ่อค้ามีหลายเจ้า เดี๋ยวเจ้านั้นโทรมา เดี๋ยวเจ้านี้โทรมาเราก็เลือกได้ นะครับ อันนี้ก็ฝากให้คิดนะครับ
สำหรับคลิปนี้ขอบคุณอึ่งมากครับ
ครับผมขอบพระคุณมากครับ ครับ ยินดีครับสวัสดีครับ
ฟังมาถึงเนื้อหาตรงนี้แล้วคุณผู้ชมคิดว่าเนื้อหาในคลิปนี้มีประโยชน์ไหมครับ ถ้าคิดว่ามีฝากกดไลค์และกด subscribe ให้เราด้วย และถ้ายังมีเรื่องสงสัยเกี่ยวกับการเลี้ยงแกะ ฝากคำถามไว้ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ ส่วนคลิปนี้ชุมชนคนเลี้ยงแกะสวัสดีครับ